เอาค่ะเดี๋ยวเราไปเข้าย่านกันค่ะ
โอเค
เดี๋ยวมากดให้ โอเค เมื่อใบแกล้งให้เจ้าออไปเข้าย่าน เพื่อที่ใบจะได้ปลอมตัวแล้วไปท้าเจ้าออหนึ่งหนึ่งไปดูกันสิว่าจะเป็นยังไง โดยครั้งนี้ใบก็จะแอบใช้รหัสมาร์กนะคะ ดูยายตัวเล็กไม่ทันสังเกตด้วย แล้วดูนางนะ โฟกัสเกมสุดๆไปเลย แล้วตอนนี้ใบก็เจอเจ้าออแล้วนะทุกคน โอ้ยเขามาพิมพ์ว่าอะไรน่ะ เขามาท้าหนึ่งหนึ่งเหรอ อ้าวเอาตอบตกลงไปเลยหนึ่งหนึ่งกัน มาช่วยพิมพ์ให้ ตกลง เอาไหวไหม
ไหว
โอเค เรียบร้อย เสร็จบายสู้ๆนะ สู้ๆนะคะเล่นให้ชนะนะลูก
เย้
โอ้ยเก่งมากเลยชนะด้วย โอ้พี่คนที่มาท้า ไม่เล่นเก่งเลยนะ ใช่ไหมอ๋อเก่งจังค่ะลูก เย้ โอ้ยฉันแพ้เด็กสี่ขวบได้ไงเนี่ย